เอาไป
เออจะถึงวัดแล้ว
พระเจ้ากำลังเล่นน้ำลูกพี่ ลูกพี่บีบแต่
ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวบีบแต่แซวผู้บ่าวแน่
ว้าวว้าว
นั่นน่ะผู้บ่าวเล่นน้ำนั่น
บีบ บีบแต่เราเจ้าก็เอิญเด้อ
บีบแต่แล้วบีบแต่แล้ว 5
เจ้า
โบโบโบโล
4 3 2 1บีบแต่
สอง
พอแล้ว คิดฮอดตอนเป็นสาวเด้เนาะพ่อผู้บ่าวจังซี่แหม
เนาะ
โอ้ย
อ๋อมันจีไผ่พอแล้ว พอแล้ว
บีบจนเจโบร้องขอค่ะ
หลอกขอชีวิตเลยทันที
ลองขอชีวิต
เออมันเหมือนคนหูจะดับอ่ะ
แมน
แบบมันอืออยู่ในนี่น่ะ โอ้ยแต่คอยไปอยู่คอยไปเลยน้ำเจ้าบ่ได้ดอกเนี่ย
<laughs> เสียสละเหรอบอ
คอยเสียสละละละ
เสียสละไว้ค่ะ
โอ้ย ยายุแล้วถอไว้สามซ่านั่นพอแล้ว
เห็นอะไรแล้วมันขี่มอเตอร์ไซค์มามันก็
เห็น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 อยู่
<laughs>
ไอเด็กวัยรุ่นคนนั้นน่ะ
ทำไมไม่เห็นน้อยพี่จ๋า
อืม
ไม่เห็นอ่ะรับเหรออ๋ออันนี้ไหม
เออนั่นแหละทำไมมันไม่เหมือนพี่นี่รูปนี้ตั้งแต่3-4 ปีที่แล้วแล้ว
ไม่เห็นหนู
มันไม่ใช่รูปปัจจุบัน
มันคืออะไร
ส่งเอฟเฟกต์
มันส่งให้กันได้นี่
ส่งได้ใน
ได้
IG ไหม
iPhone เหรอ
อืมเอฟเฟกต์
IG
อ่
มา
ไอจี
า
มาจากไหนนี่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  ซอยคอยอะไรว่าว่างอะไรเนี่ย
เดี๋ยว คนดูเท่าไหร่นะ
ใช่นี่คนนี้พูดถูกเลยน้องเขาโสดคุยกับใครก็ได้ถูกต้องครับ
แมน
พูดได้ถูกต้องเลย น้องเขาโสดไม่ได้มีพันธะอะไร
เจโบเจ้าไม่โสดเจ้าห้ามไปคุยกับใครนะ เราห้ามมาเว้านำผัวข่อยนำ FC สิคิด
ผัวเจ้านั่นน่ะส่งมาหาข่อยโทรมาหาข่อย
บ่แมน FC น่ะสิคิดผิดสิว่าอั่นผัวข่อยอยากได้เจ้าอะนะ
ผัวเจ้าเลี้ยงข่อยบ่กุ้มดอก
ขนาดอีกคนหนึ่งเพิ่
<laughs>
ผัวเจ้านั่นเลี้ยงข่อยบ่ได้ดอก
งถอนมั่นไปยังสักพักเอง
เออ
แล้วไปเปิดตัวคนใหม่แล้วไม่โดนด่า ไม่โดนด่าแต่คนยังไม่มีอะไรเลย
หนาว
เป็นผู้หญิงทำอะไรก็ผิดใช่ไหม
จริงๆเป็นผู้หญิงนี่ทำอะไรก็ผิดหมดเวลาผู้ชาย
ใช่
อืม
ไปเปิดตัวกับผู้หญิงคนอื่นนี่โอ๊ย ดีค่ะอย่างงู้นอย่างนี้
สนับสนุน
อืม
แต่เวลาผู้หญิง ไม่อยากจะพูดเลย
บอกน้ำไผ่แน่ก็ผิด
ใช่
พูดกับใครก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
แล้วผู้หญิงไปแย่งผัวชาวบ้านเขาเรียกว่า
เออผู้หญิงที่ไปแย่งผัวชาวบ้านเนี่ย
อืม
และผู้หญิงไปแย่งผัวชาวบ้านอีกคนหนึ่งอีก เฮ้ยสู้ๆค่ะนี่จะมาราบาสู้ๆ
ไม่
เขาชอบคน
โอ้สวัสดีอ่ะนี่ก็ เราต้องข้ามฝั่งไปอยู่ไป ฝั่งนู้นนะคะ
ตอนนี้เราก็จะถึงทางวัดแล้ว
ไปแนวใดนี้
ว่าสิถอยหลังก่อน มีแสงอย่างอ่ะสวยเลย
เออดูท้องฟ้าว่ะ
อันนี้ก็คือทีมงานที่มาวันนี้นะคะมีพี่เอียว พี่จ๋าเจ๊โบนะคะแล้วก็พี่แม็กซ์แล้วก็นุ่นนะคะ นุ่นน้ำเกลือเขาตามมานะ
โอ้จะเข้าได้ไหมนี่
ไปหลังเขาออกเนี่ยนะ
ทางแคบมากเลย โอ้ย ต้องเข้าแบบนี้ <laughs> เพราะว่าเอาหน้าเข้าไม่ได้ต้องถอยเข้า
วัดไปทางนี้เหรอ
วัดไปทางนี้
ให้รุ่นตัวเองเด้อ
เอ้ยใครวะ ใครขับ เอ้ย ถอยเองนะ <laughs> โอ้ ถ้านุ่นถอยได้นะเก่งกว่าหนูอีกนะ
ใช่ถ้านุ่นถอยได้อ่ะ
เก่งกว่าจ้าเลยจ้าน่ะถอยไม่เป็นแต่เดินนะ <laughs>
ดู
โอ้ยโดเรมอน
พี่เอียวลองถอดรองเท้า
ยายโบถอดรองเท้าขึ้นรถได้พี่น้อง
นุ่นกลับ รองเท้าเราอ่ะรองเท้าเราหล่นหาย
เกือบเสีย มันจะหล่นได้ไงยายโบถ้าหล่นรองเท้าหนูต้องหล่นนะ
จะหล่นได้ยังไง ไม่หล่นก็อยู่บนชั้นแรกที่เราเดินขึ้น
แมน
มันจะอยู่ตรงนั้น
ได้แม่เก็บไว้
อันนี้พี่เหี่ยวกำกับนะคะการปล่อยนะคะ
ซาเล้งไปก่อน โอ้ยโดเรมอนนี่เนาะ
แล้วดูทางเข้าวัด
ค่ะนี่ก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ ที่น้องสาวนุ่นถอยรถ ขนาดเจ้าของรถ โอ้ พี่เอียวเอียงมาทางพี่แน่
โอ้ยเป็นตาย่านแต่ทางนี้
ต่อจากคลิปเมื่อกี้ขนาดเจ้าของรถเขาถอยยังถอยยากเนาะเจโบเนาะต้องไปดูคลิปอยู่กับ
พี่น้อง กด subscribe ช่องซาโบนะคะ
เจโบ
เราไปด้วยใจนะครับไปด้วยใจ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
เส้นทางไม่ใช่อุปสรรคนะครับ แม้คันเร่งจมก็ยางระเบิดไปแล้วเส้นหนึ่งนะครับ
เจ้าของ
ไปรอชมในคลิปแล้วกันนะครับ
แม็กบอกว่า
ยามันเก่าแล
ยางมันเก่า
ยางมันเก่า
้ว
แล้ว
แล้ว
สมควรที่จะ
มันระเบิดก็ต้องเปลี่ยน
มันระเบิดก็ต้องเปลี่ยน
ไม่ดราม่าน้องนะคะ
ปล่อยดราม่าปล่อยยาเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็ถอดเกิบ
นั่นเด้
ทิ้ง
นั่นแหละเดินออกมารับแล้ว
มีตรงไหนครับหลวงพี่ครับ
อุ้ยหอดปากทางแล้วจอดให้ลงอีกเด้อ
อีกไกลไหมครับอีกไกลไหมครับ
ยิงครก
เก็บคุกมาขายโอ้ไม่ใช่ครับ
มาบริจาคจ้า
พริกเกลือน้ำปลาเด้อเงาะ300
หอยก็มีหอยแครงก็มีเกลือแลกเกลือเขาแลกเกลือเกลือแลกเขาเขาก็แลกเกลือ
ห่วง
ฟ้าทางเข้าสุดๆมากเลยแบบ
ไปลง
เอ้ยมึงนี่แม่
เมื่อกี้เท่าไหร่จ๋าเมื่อกี้อ่ะ
สี่
ให้มันครบ8แล้วก็เอาใหม่ อัด เตรียม
อุ้ยเขาเสียวมึงนี่
ยิงอันนี้ใส่แบบนี่ยิงใส่
ยิงอยู่
เดียว
เจ๊จ๋าทางที่ดีเนี่ยต้องถอดเคสออก เพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละ
มันจะได้ไม่ร้อน
วนทางนี้ไม่ได้บอก
ทำให้รถ
ไปเร็วๆ ไป
วนทางนี้ไม่ได้บอก
ไม่ได้จมเบิ้งขี้โตมแน
มันล้มจมจมจม่จมจม
ไม่เอาไปข้างหน้านู่นแหละหาเฮ็ดไปทัวทีบอ่ะ โอ้ยเหี่ยว
นั่นนั่นนั่น
จะเอาทางไหนครับ
หัวสุกเหรอ
พี่ยอ
เอาลงไปก่อนลงไปก่อน
นั่นแหละจอด
เออจอด
ว่าจอดจะลงไหนจังไหน
กระโดดเลย นุ่นเปิดได้ไหม
ได้ แต่ว่าขอลูกพี่จอดสนิทก่อน
ต้องถอยเข้าไหม เอาหัวเข้า
มีหมองวนอยู่บ่
มีที่วนไหมอ่ะ
โทรศัพท์ลูกพี่จ๋า
อ๋อที่เดิมใช่ไหม
ลูกพี่จ๋าโทรศัพท์โทรศัพท์
ของใคร
มันก็ต้องลากตั้งแต่จากข้างหน้าไป
เอาเหรอทางนี้มันออกได้อยู่บ่ มันบ่จมหมอ
เมนูกองหนึ่ง
<laughs> ยายโบเจ้าคือกองดาบก็สั่งแท้ มาด้วยกันนี่แบบ สุดๆเกือบกระเสียกระบาดไปบ่เสียผัวอีกบ่ ถึงวัดแล้ว โอ้สายไฟ
เอาสาวๆเดินเร็วๆเลยดิ เออเดินไม่อายพระเลย
ค่ะนี่ก็ถึงวัดแล้วค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะอู้เข้าได้ไหมเนี่ยอู้ดูทางไหม เคยมีรถพ่วงมาไหมเนี่ยอู้
เดินมานี่แล้วโยกไปนู่น เดินมานี่แล้วโยกไปนู่น
อู้
ผมก็เข้านี่แหละของผมอ่ะ
ทางไหมฝนตกดินมันเซาะเด้
ทางโหดมากนะคะทุกคน
อู้
เอามีดมาตัดไม้ก่อนไหม
ฮะ
เออมีดกับ
แฮ่ไปแฮ่
งาใหญ่เลย
หมา ไปเลย ไป ตัดกิ่งไม้ออกก่อน
นั่นแหละลูกพี่เลยนะตรงนั้นเลยเออตรงนั้นเลย
ทางขาเข้านะคะ
ยังไงก็ต้องตัดอยู่ดีแหละเพราะว่ามัน หวาง แต่งไว้ เนี่ยมัน อาจารย์เอาต้นนี้เอาเลย เนี่ยสามต้นเนี่ย มันจะได้ทำทางเวลารถมันจะได้ตี เผื่อเรามีอะไรนู่นนี่นั่นไงเราไปข้างหน้า
ทางอ่ะ โหดมากเลยอ่ะ
สามต้นพอดีอ่ะ เนี่ย ถ้าสามต้นนี้ได้เลยเนี่ยสามต้นสี่ต้น
ไปไหนมาคะ อีก